เนี่ยวันนี้โชคดีค่ะ ได้เห็นสะพานเปิดแล้ว ดูเรือลำนี้ เรือลำนี้ผ่านนี่ไง เห็นไหมคะนี่เรือลำนี้ค่ะ เรือลำนี้ผ่านไปสองลำเลย จะมีเรือสองลำเปิด แต่นี่กำลังลงแล้วค่ะ ปิดแล้ว ปิดแล้วนะคะ สะพานเปิดไม่เห็นตรงข้างล่าง กำลังลงแล้ว เรือก็จะส่งสัญญาณมาไกลนิดนึง แล้วเขาก็จะค่อยๆลง ค่อยๆลง ลงแล้วลงแล้วค่ะ เรือไปถึงนู่นแล้วเห็นป่ะเนี่ย เรือไปนู่นแล้วสองลำ เรือมันจะมีเสาค่ะ เสามันสูงกว่าสะพาน เพราะฉะนั้นต้องเปิดให้เขานะคะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เห็นไหมจะถึงแล้ว เสร็จแล้ว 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 โอเค ปิดแล้วค่ะ ก็ข้ามได้ปกติรถรอเป็นแถวเลยนะ